น้องชายพี่ไปเจอกับไม่วันไม่ได้มาจากแอปหาคู่
แล้วส้มโอคุณจารีเอาไปขาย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 ไม่เคยส่งโอนมาให้ฉันเลย
พี่พี่ เขาเป็นไบโพล่าเขาจะขึ้นแล้ว
โอ้ มันเป็น เฟซบุ๊ก แล้วก็มันจะมีหาคู่
ปรากฏไปเจอคนนี้
ใช่ค่ะ
โปรไฟล์ก็เป็นไงตอนนั้นที่ลง
โอ้โหดีเลิศประเสริฐศรีคุยได้สองวันเธอยืมเงินสามหมื่นเขาอ้างพิมพิพายว่าพิมพิพายอ่ะไม่ได้เสียภาษีเขาก็เลยโดนอายัดสมุดธนาคารอะไรเขาเนี่ยเขาก็เลยขอยืมเงินก่อนเชื่อใจเขาแล้วก็โอนให้เขาไปเขาบอกว่าสามวันคืนแต่ก็ไม่ได้คืนประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะขอแต่งงาน
งานมันมีจริงไหม
ไม่มีค่ะ
จดทะเบียนหรือเปล่า
ไปจดเขาก็มารับเราไปอยู่ที่บ้านเขาก็มีค่าใช้จ่ายเรื่อยๆค่ะเขาก็จะให้เราอะหายืมจากญาติเราก็เริ่มคิดแล้วว่าทำไมให้เราหาเงินอยู่ฝ่ายเดียววะเกิดการทะเลาะกันเรื่องเงินนี้แหละทีนี้ก็ไปหยิบกระเป๋าลูกนี้ค้นเลยเจอแล้วก็เอาเอกสารออกมาดูโอ้โห
เปิดมาปุ๊บมัน
หมายจับบารมีสองใบข้อหายักยอกทรัพย์วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเขานัดกับเราว่าเขาจะจ่ายเงินแล้วทีนี้เขาก็หายไปเลย
ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงพี่รีไหนพี่รีบอกสิ
น้องชายพี่ก็อยากจะขายน้ำก็ไปเจอกับไม่วันเขาคุยถูกคอกันไม่ได้มาจากแอปหาคู่อะไรทั้งสิ้นเลย
เจอกันในแอปหาคู่คุณจารีสมองเสื่อมเปล่าคะ
เขาเป็นไบโพล่าเขาจะขึ้นแล้ว
โอ้ เธอนั่นแหละค่ะไบโพล่า
ผู้ชายคนหนึ่งแกเป็น แอล จี บี ที คิว แกขายลอตเตอรี่อยู่ครับไปรู้จักกับชายอีกคนหนึ่งชื่อก๊อปปี้ปรากฏว่าโดนหลอกเอาทองแกไปพี่เตี้ยต้องบอกก่อนนะแกเป็น แอล จี บี ที คิว ที่สำคัญคือคือแกเป็นผู้พิการทางการได้ยินแล้วก็แกพูดไม่ได้แล้วเราไปรู้จักกับทางก๊อปปี้ได้ยังไง
ทาง Facebook แล้วก็ได้พูดคุยกันก็บอกอยู่ครับว่าเขาชอบนะคะชอบอคุณคุณสุพรรณนะคะแล้วก็รักคุณสุพรรณเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาเริ่มยังไงในการที่จะมาขอขอทองขออะไรจากพี่
ตัวเขาเองอ่ะได้ได้ไปที่ที่บ้านใช่ไหมของของคุณก๊อปปี้แล้วมีอาหารไปด้วย
ครับ
เสร็จแล้วก็ทางคุณก๊อปปี้อ่ะก็ได้ขอสร้อยทองว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปเสร็จปั๊บก็ขอคืนทางนั้นก็ไม่ได้ให้
ดูแลทองอยู่นะได้ขอบคุณครับที่ให้ทองรักรักความหมายของเขาคืออะไรดูแลทองอยู่นะได้
บอกว่าดูแลทองความหมายถึงว่าฝากให้ดูฝากให้ดูช่วยช่วยดูทอง
ใช่ใช่ค่ะใช่ฮะ
ให้ด้วยนะอ่าฝากเอาไว้นะแต่เขาคิดเองคิดว่าความหมายขอบคุณคือครับผมช่วยดูแลอยู่
อืม อ่า
อ๋อโอเคอย่างนั้นชัดเจน
ตอนนั้นก็รักเขามากไปอวยพรวันเกิดให้ด้วยใช่ไหมอ่ะนี่ไป happy birthday นะ
แล้วเสร็จแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเรื่องแหวนทางคุณก๊อปปี้ขอขอแหวนตรงนี้นะคะ
ขอแหวน
ก็เป็นวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครั้งแรกเนี่ยเอาแหวนเนี่ยให้ไปก่อน ครั้งที่สองเนี่ยก็คือเป็นสร้อยคอให้ไปหลังจากนั้นทวงสร้อยคอคืนเขาเอาสองเส้นนี้มาคืนให้เราจริงๆก็คืนเส้นเดียวแต่เขาบอกเอาอีกเส้นหนึ่งมาให้ด้วยแต่ขอแลกกับเลท เราก็เลยถอดเลทให้ไปแล้วเอาทองสองเส้นนี้มาแต่พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บคุณเอาทองเนี่ยไปตรวจสอบปรากฏไอ้นี่เป็นของปลอมแต่เลทจริงเอาให้เขาไปแล้วเอามาแลก เอาทองปลอมมาแลก
อันนี้เป็นบัตร เอ ที เอ็ม ที่ของก๊อฟใช่ค่ะของผู้ชายที่ว่ายืนยันว่าฉันรักเธอนะเห็นไหมเธอต้องเชื่อใจใจฉัน
อ๋อผู้ชายให้บัตร เอ ที เอ็ม
ใช่
อันนี้เป็นของผู้ชาย
เพื่อเพื่อเป็นตัวแทนว่าฉันให้เธอยืนให้ฉันยืนยันว่าฉันน่ะมั่นคงกับเธอจริงใจกับเธอเห็นไหมบัตรฉันยังให้เธอให้เธอถือ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นบัตรของผู้ชายผู้ชายให้ถือ
ใช่
อ๋อที่ว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ใช่
มันมีการที่ยืมเงินไปเนี่ยเจ็ดพัน
เจ็ดพันที่สิบสอง
นะฮะ วันที่สิบสองแล้วก็มีสิบสาม ห้าพันถูกไหมฮะ แล้วก็เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยมันหมื่นกว่าบาทแต่ปรากฏว่าวันที่สิบสี่เมษายนก๊อปปี้เนี่ย ไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวยืนอยู่ริมน้ำอ่าถูกไหมคุณก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเอาเงินที่เอาจากคุณเนี่ยไปหาผู้หญิงคนนี้ ถูกไหมหลังจากนั้นคุณไปหาเขาใช่ไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
โทรว่าออกมาคุยออกมาคุยนิดนึงไอ้นั่นก็ไม่ยอมออกมาแล้วทีนี้ก็
บอกให้ออกมาคุยก่อนเพราะเอาทองมาให้ปลอมให้ผมได้ยังไง
ใช่ใช่ฮะใช่วิ่งตัดไปหาที่รถไอ้นั่นขึ้นรถไอ้นี่ก็เปิดประตูแล้วทีนี้ก็มาเปิดประตูหลังแล้วก็เอาเอาตูดหย่อนลงข้างหนึ่งคือพักเหนื่อยผู้ชายก็ลงมาก็
ต่อยเลยตกลงก็คือเขาให้เราด้วยเสน่หาถูกไหม
คือผมพูดไม่ได้พี่หนุ่มบัตรผมผมก็ไม่ได้ให้เขาไปนะครับพี่หนุ่มเขามีการมากระชากในกระเป๋าผมครับ
หมายถึงพี่เตี้ยเป็นคนกระชากเอาไปเองเลยครับ
ใช่ครับแล้วเขาก็ขี่รถไป
คุณไปทำร้ายเขาไหม
ไม่ครับไม่ครับ
อ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ไม่มีกรณีที่ต่อยหน้าหรือถีบไม่มีเลยครับเขาขึ้นรถผมมาแล้วเขามีเหล็กเหล็กแหลมอยู่หนึ่งหรืออะไรสักอย่างอ่ะเขาเอาไว้เบาะหลังผมให้ผมแบบว่าจะทำร้ายร่างกายผมนี่แหละประมาณนี้พี่
แล้วคุณทำยังไงต่อ
ผมก็จะทำยังไงพี่ผมก็
ป้องกันตัว
ใช่ครับผมก็ต้องปัดปัดมือเขาออกไปนู่นนี่แหละครับ
และในส่วนเงินแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่คุณได้มีการเอาไปเนี่ยคุณยืมเขาไปหรือว่าคุณขอหรือว่าเขาให้อะครับ
ผมไม่ได้เลยครับผมได้แค่ร้อยสองร้อยครับ
แหวนเลสแล้วก็สร้อยคอเนี่ยเอามาคืนก็ได้มาแล้วมันจะได้เคลียร์กันไป ไม่ต้องไปเป็นเรื่องคดีความ
เรื่องนั้นผมพูดไม่ได้ครับพี่
เป็นสิทธิ์ของคุณแล้วกันเนอะแต่ว่าเรื่องนี้ทางพี่เตี้ยเขายังเอาเอาเรื่องถึงที่สุดใช่ไหม
อยากจะสื่อสาร
อยากจะสื่อสารเลย
อะไรนะ
เออเอาทองปลอมเนี่ยเขาบอกเอาทองปลอมมาให้กูกูตำรวจจับมึงใช่ไหม
ใช่
อ่า ภรรยาบอกฉันท้องนะผู้ชายก็ดีใจลูกคลอดออกมาหัวอกจะแตกไม่ใช่ลูกของเขา
ผมออกรถมาคันหนึ่งผ่อนไม่ไหวทางผู้หญิงเขากลัวมีปัญหากับเรื่องหนี้ที่เขาจะเรียกเก็บเพราะเขาอ้างว่าเขามีที่อยู่ต่างจังหวัดกลัวเขาจะมีปัญหาด้วยเขาก็เลยขอหย่าผมก็เลยขอย้ายเขา
ไม่ได้ย้ายไปไหนกันนะ
ไม่ได้ย้ายไปไหนอยู่กันเหมือนเดิม
อ่า
ก็คือจะเขามาย้ายออกช่วงเมษาช่วง
เขาย้ายไปไหน
เขาบอกว่าไปอยู่กับแม่กับพี่ชายเขา
เพราะอะไรถึงย้าย
เขาบอกว่าเผื่อไปหาหมอมีพี่สะใภ้จะพาไปทำงาน
วันนี้คุณรู้หรือยังว่าเขาย้ายไปอยู่ที่ไหน
รู้แล้วครับพี่หนุ่ม
เขาย้ายไปอยู่กับใคร
กับชูแล้วครับที่พีคก็คือหลังจากที่เขากลับมาหาผม
อืม
แล้วเขาบอกว่า ท้อง
คุณเห็นท้องเป็นไง
ดีใจพี่
สุดขีด
ใช่ก็เราคิดว่าเป็นลูกเรา
แล้วเขาว่ายังไงเขาบอกว่าไงตอนที่ท้อง
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรพี่เขาก็นิ่งๆไป
เขาไม่ดีใจเหรอ
เขาไม่ได้ไม่มีอารมณ์ดีใจนะพี่
คุณดีใจไหมตอนนั้นคุณมีหลานแล้ว
ไม่เลย
คุณไม่ดีใจเลยคุณไม่ดีใจคุณนี่ใจมันกระด้างกระเดื่องมากนะ
ใช่ พี่ผมอยู่กับเขามาสองสามปี ไม่ท้องทำไมเขาออกไปข้างนอกสองสามเดือนทำไมเขาท้องแล้ว
เออ นี่คุณคิดตั้งแต่นี้ในใจเลย
ถูกต้องครับพี่
คุณเคยจับได้ไหมว่าเขาเองเนี่ยไปมีผู้ชายคนอื่น
มีจับได้แชทหนึ่งแล้วก็เขาก็เขาจะคุยเล่น
แชทนั้นมันคืออะไร
บอกรัก
ใครบอกรัก
ผู้ชายคนนั้น
ช่วงเขาย้ายไปยัง
ยังครับที่อยู่กับผมอยู่เลย
ผู้ชายคนนั้นชื่ออะไร
ชื่ออานนท์
คุณเห็นแล้วคุณถามเขาไหม
ถามเขาเขาบอกว่าพี่ชายเอาเฟซคนนี้ไปเล่นเพื่อบอกรัก กับแฟนพี่สะใภ้เขา
แม่
เขาบอกผมว่า ถ้าลูกคลอดเนี่ยเขาจะขอรับเป็นลูกบุญธรรม
ใคร
พี่ชายเขาเขาอ้างว่า
พี่ชายที่ว่าไปอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
ใช่เขาอ้างว่าพี่ชายเขา
พี่ชายที่ว่าเอา Facebook ของอานนท์มาเล่นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คนนี้เนี่ยนะอ่าบอก
ใช่ครับเขาอ้างว่าจะรับเป็นลูกบุญธรรมเพราะพี่ชายเขาเป็นข้าราชการเขาจะได้แบบมีสวัสดิการเบิกนู่นนี่นั่นได้
แล้วนามสกุลล่ะ
นามสกุลก็นามสกุลพี่ชายครับ
เด็กเกิดออกมาดีใจยกใหญ่อุ้มลูกอุ้มไหม
ไม่ได้อุ้มไม่ได้เจอ
ไม่ได้อุ้มด้วย
ไม่ได้เจอด้วย
ไม่ได้เจอด้วย
เพราะเขาไม่ให้เจอ
เขาไม่ให้เจอด้วยไปเยี่ยมได้ไหม
ใช่ครับลูกไม่ให้ดู ไม่ได้
ห้ามเยี่ยม
ใช่
ห้ามเยี่ยมไม่ได้หมอห้ามเยี่ยมนะแต่เมียห้ามเยี่ยม
ใช่ครับผมว่าจะไปจะหยุดงานเขาก็ไม่ให้ไป
จะไปดูหน้าลูกไม่ให้ไป
ใช่ ไม่ให้ไปอ้างแค่อย่างเดียวว่าคือลูกอยู่ในตู้อบเขาห้ามเยี่ยมเยี่ยมได้แค่แม่อย่างเดียว
ตอนนี้คือลูกคลอดแล้วนะวันที่คลอดห้ามเยี่ยม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่พี่หนุ่ม
แล้วจ่ายค่าดูแลเขาไปเท่าไหร่ตอนนั้น
จ่ายไปประมาณสองหมื่นห้า
ค่าคงค่าคลอดเราจ่ายให้หมด
ใช่ครับ
จ่ายค่าคลอดแต่เราไม่ได้ไปในวันคลอด
ใช่ครับใช่ครับผมคิดว่าเป็นลูกของผมผมก็เลยแบบเขาขอมาผมก็เลยโอนไปให้เขา
เขารู้ได้ยังไงว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของคุณ
คือพวกน้องๆไปเห็นใน Facebook ครับ
ไปเจอแบบเฟซผู้ชายคนนึงกดหัวใจทุกโพสต์เลย
ไปดูเฟซของใครของตัวผู้หญิง
ใช่ใช่ค่ะ ก็เลยกดปุ๊บเข้าไปดูโอ้โห เห็นโปรไฟล์รูปคู่แบบ พอลองไล่ไล่ดู มกรากุมภาปีหกหกอ่ะ ก็คือลงรูปคู่กันบอกรักกันฉ่ำเลย
เขามีอุ้มลูกมีอะไรไหม
มีค่ะ เอามือเขาไปหาลูกในห้องในห้องที่มีตู้อบอะค่ะ เขาก็ยังไปจับตู้อบแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ ก็คือเป็นมือของผู้ชายคนนั้น
คุณนุ๊กครับสวัสดีครับคุณนุ๊กครับลูกที่คลอดมาเนี่ยไม่ใช่ลูกเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผู้ชายที่ชื่อว่าอานนท์คือพ่อของเด็กถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขารู้อยู่ตลอดว่าคุณท้องถูกไหม
เขาก็รู้อยู่แล้วว่านั่นคือลูกเขาแต่เขาไม่เคยรับรู้ว่าหนูมีครอบครัวอยู่แล้วค่ะพี่
อ๋อเขาคุณก็โกหกเขาด้วยเหมือนกันถูกไหม
ใช่ค่ะมันคือโลกสองใบอะที่หนูเป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วหนูก็พยายามที่จะปิดอีกใบหนึ่งแต่มันยังทำไม่ได้
อ่า แล้วคุณนุกไปเอาเงินเขาไปทำคลอดทำไม
หนูก็ไม่ได้เอามาใช้ในค่าคลอดหนูก็เอา
จะเอาค่าคลอดครับ
อ่า
ไปใช้หนี้พี่หนูที่หนูยืมเขามาเอาไปปนเปื้อเอาไปใช้กันตั้งแต่ตอนที่หนูอยู่กับเขา
คือพฤติกรรมที่คุณพูดเนี่ยมันเข้าข้อหาหลอกลวงมีโทษจำคุกสามปีนะไอการที่คุณเต้าเรื่องต่างๆเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ไปจากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคุณหย่าแบบนิติกรรมอำพรางคุณไม่ได้หย่าด้วยเหตุหย่าคุณหย่าแล้วคุณกลับมาอยู่ด้วยกันกรณีนี้ถือว่าคุณยังเป็นผัวเมียกันอยู่มันก็มีหลายเคสที่สามารถที่จะฟ้องร้องเพื่อให้กลับมาเป็นผัวเมียแล้วก็ฟ้องชู้ได้อีกไอกรณีการหมดรักกันมันทำได้ครับแต่
ค่ะ ค่ะ
คุณกลับปล่อยให้เขาเข้าใจผิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูกเขาเนี่ยคุณใจร้ายเกินไปคุณน่าจะขอโทษและคุณน่าจะสำเนียกบ้างนะ
เอารถไปซ่อมที่อู่ก็เลยไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเสมียนในอู่นั่นแหละครับก็คือชอบเขาอะครับพูดง่ายๆนะครับแรกๆเลยก็โอนเงินไปให้ซื้อโทรศัพท์หลังจากนั้นมาก็เห็นผมโอนง่ายหรือเปล่าโอนมาช่วยค่าทำศพพ่อบ้างนะครับพ่อตาย โอนทำศพแม่แม่ตายตอนนั้นไม่มีเดือดร้อนกิจการก็ดีครับนู่นนี่นั่นก็ให้ได้
ขออนุญาตนะ
เออ
เพราะคุณธีรชัยไม่ได้หาอีเจ้ยหา
อ๋อโอเค
เอออีเจ้ยออกไซงาน
เอาละ
พี่ชายเขาก็ก่อนจะตายเนี่ยเขาก็บอกว่าฝากน้องสาวด้วยนะ
เขาบอกพี่ชายเขาเป็นใคร
พี่ชายเป็นผู้พิพากษาครับผมเขามีเงินฝากกับพี่พี่ชายเขาเนี่ยร่วมกันใช่ไหมครับสาม สามสิบ สามสิบห้าล้านพี่ชายก็ไปทำคดีแพ้โดนอายัดบัญชีแล้วก็เบิกไม่ได้แล้วทีนี้จะดำเนินการสู้คดีเอาเงินก้อนนี้ออกมา
อืม เชื่อไหม
ในระหว่างนั้นมันก็เรื่องราวก็ทำพูดเพื่ออะไรก็เชื่อหมดครับผม
เชื่อ โอนบ่อยแค่ไหนครั้งละเท่าไหร่
สามหมื่น สามหมื่นห้า หกหมื่นก็มีครับโอนทุกวันอย่าง
อ่า
โอ้
ต่ำห้าพันบาทโอนทุกวันไม่มีวันเว้นเลยดึกดึกดื่นดื่นก็ทักมาค่านั้นค่าค่าเอกสารนะคุณเทียนต้องโอนนะพรุ่งนี้ก่อนเก้า
ครับ
ครับ
โมงนะ
โดนไปเจ็ดล้านในตอนนั้น
หมดก๊อกบัญชีบริษัทแล้วก็ของส่วนตัว
เงินของใคร
ของของที่เราไปทำงาน
แล้วเราเป็นคนหาเขาอ่ะเขาไม่ได้หา
ใช่ เขาไม่หาเขาใช้อย่างเดียว เป็นผู้ใช้อย่างเดียวเอาง่ายๆเจ๊จ้อยหาเงินเก่งขับหกล้อส่งคนงาน
แล้วผัว
หัวขับอะไร
ผัวขับเบนซ์ ยอมค่ะรถจอดอยู่ที่มีจอดอยู่นะคะขายแม่งหมดเลยค่ะ
ขายหมดเลย
ขายหมดเลยค่ะเอาให้ท่านค่ะท่านอยากได้เงินเท่าไหร่
นี่รถนี่นะ
เนี่ยค่ะดูเลยค่ะเนี่ยเนี่ย
รถพวกนี้เหรอ
นี่รถพี่หมดเลย
ค่ารถค่ะ
ขายหมดเลยเหรอ
ขายหมดค่ะยกเล้าเลยค่ะ
เมื่อถึงกำหนดแล้วมันไม่ได้แล้วเขาอ้างอะไรครับ
เป็นไม่ได้ เอกสารไม่ครบ
ต้องเติมเงินใหม่
ครับผมต้องเติมเงินใหม่จะไปจ้างเขาทำนอกเวลางานอีก
พี่ก็ต้องโอนใหม่อีก
ต้องโอนใหม่อีกครับผมต้องโอนใหม่อีก
เริ่มใหม่
ใครเป็นคนบอกพี่ว่า กุลชาหรือหม่อมอุ้มเนี่ยจะตายแล้วแล้วพินัยกรรมทั้งหมดจะทำยกให้คุณใครเป็นคนบอกคุณ
เส
มีมาใหม่
มีมาใหม่อีกเส
เสพูดว่าไง
ทำพินัยกรรมยกยกไอ้เงินก้อนเนี้ยให้ให้ผม
เท่าไหร่
ให้หกสิบสองล้านโทรไปเบอร์นี้ใช่ไหมนี่ใช่ใช่กุลชาไหมใช่อุ้มไหมหลอกพี่หรือเปล่ามีตัวตนไหมผมก็ไปเจอเขาพูดหน้าจืดๆอ่ะหน้าแบบนั่นแหละแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีลูกเนี่ยลูกหนูเนี่ยโตเพราะเงินพี่เทียนนั่นแหละที่ให้มา
เขาว่าไง ฮะ
เข้าใจไหมครับใช่
เขายอมแล้วเขาหลอกเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
มันหมดไปเป็นก้อนใหญ่ๆฟื้นยากมากเลยครับ
อืม
เพราะมันเท่ากับชีวิตล้มละลายเลยครับผม